เขมรโชว์คลิปยิงปืนกลหนักหวังสกัด F-16 ไทยกลายเป็นกระแสใหญ่ที่ทำให้ทั้งภูมิภาคต้องจับตามอง เมื่อมีการเผยแพร่คลิปวิดีโอจากฝั่งกัมพูชา แสดงให้เห็นการซ้อมยิงปืนกลหนักจากฐานทัพใกล้ชายแดนไทยกัมพูชา เหตุการณ์ดังกล่าวสร้างความฮือฮาในโลกออนไลน์ และถูกแชร์อย่างรวดเร็วทั้งในเพจข่าวและโซเชียลมีเดียหลากหลายแพลตฟอร์ม เนื้อหาของคลิปแสดงภาพทหารกัมพูชากำลังประจำปืนกลหนักที่ตั้งอยู่บนฐานยิง พร้อมกราดกระสุนไปยังเป้าหมายจำลองที่ตั้งอยู่ไกลออกไป หลายฝ่ายวิเคราะห์ว่านี่เป็นการส่งสัญญาณเชิงสัญลักษณ์ เพื่อแสดงศักยภาพทางทหารของกัมพูชา และอาจมีนัยทางการเมืองที่ซ่อนอยู่ ทันทีที่คลิปดังกล่าวแพร่กระจายออกไป ผู้เชี่ยวชาญทางทหารของไทยและนานาชาติเริ่มออกมาวิเคราะห์สถานการณ์อย่างละเอียด หลายคนชี้ว่าอาวุธที่ใช้เป็นปืนกลหนักขนาด 12.7 มิลลิเมตร ซึ่งแม้จะมีอานุภาพรุนแรงต่อเป้าหมายภาคพื้นดินหรืออากาศยานขนาดเล็กที่บินต่ำ แต่กลับแทบไม่มีผลอะไรหากใช้รับมือกับเครื่องบินขับไล่ F-16 ที่บินด้วยความเร็วเหนือเสียงและอยู่สูงกว่าระยะยิงที่ปืนกลจะทำการได้ การกระทำเช่นนี้จึงถูกมองว่าเป็นเพียงการสร้างภาพหรือสัญลักษณ์ทางการเมืองมากกว่าที่จะมีประสิทธิภาพเชิงยุทธศาสตร์จริงๆ ในมุมมองของนักวิชาการด้านความมั่นคง เหตุการณ์นี้อาจสะท้อนถึงความตึงเครียดที่ปะทุขึ้นในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เนื่องจากช่วงหลังมีรายงานว่ากองทัพไทยมีการซ้อมรบทางอากาศบ่อยครั้งมากขึ้น โดยเฉพาะการซ้อมรบที่ใช้เครื่องบิน F-16 ซึ่งถือเป็นกำลังรบทางอากาศหลักของไทย การที่ฝั่งกัมพูชาเลือกที่จะเผยแพร่คลิปการซ้อมยิงปืนกลหนักในช่วงเวลาใกล้เคียงกันจึงถูกมองว่าเป็นการตอบโต้เชิงสัญลักษณ์ คล้ายเป็นการบอกว่าเราก็พร้อมหากเกิดสถานการณ์ใดๆ สื่อหลายสำนักพากันวิเคราะห์ว่าเบื้องหลังเหตุการณ์นี้อาจมีแรงกดดันทางการเมืองภายในประเทศกัมพูชาเอง เนื่องจากรัฐบาลกัมพูชากำลังเผชิญแรงวิพากษ์วิจารณ์เรื่องเศรษฐกิจและปัญหาสังคม การแสดงแสนยานุภาพทางทหารอาจเป็นวิธีเรียกคะแนนนิยมจากประชาชนและสร้างความรู้สึกชาตินิยม เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาภายใน ในขณะเดียวกันรัฐบาลไทยยังคงยืนยันจุดยืนในการรักษาความสัมพันธ์อันดีกับประเทศเพื่อนบ้าน และยังไม่ได้ออกแถลงการณ์ใดๆที่บ่งบอกว่ารู้สึกถูกคุกคามจากเหตุการณ์นี้ แม้การยิงปืนกลหนักจะไม่สามารถหยุดยั้งเครื่องบินขับไล่ F-16 ได้จริง แต่การที่กัมพูชานำมาเผยแพร่ต่อสาธารณะก็เพียงพอที่จะสร้างความรู้สึกตึงเครียดให้กับประชาชนบางส่วน โดยเฉพาะชาวไทยที่อาศัยอยู่ใกล้พื้นที่ชายแดน บางคนแสดงความกังวลผ่านสื่อสังคมออนไลน์ว่าหากสถานการณ์บานปลายอาจส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยในชีวิตประจำวัน อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงของไทยได้ออกมาชี้แจงว่ากองทัพมีการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และยังไม่พบความเคลื่อนไหวใดๆที่น่าเป็นห่วงในเชิงปฏิบัติการ หากมองในเชิงยุทธศาสตร์เครื่องบิน F-16 ของไทยถือว่าเป็นหนึ่งในกำลังทางอากาศที่ทันสมัยที่สุดในภูมิภาค ด้วยสมรรถนะที่สามารถทำความเร็วได้ถึง 2 เท่าของความเร็วเสียงติดอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศและอากาศสู่พื้นได้หลายชนิด และมีระบบเรดาร์ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ในระยะไกลหลายร้อยกิโลเมตร ทำให้การป้องกันด้วยปืนกลหนักแทบจะเป็นไปไม่ได้ การยิงปืนกลเพื่อตอบโต้เครื่องบินที่บินสูงและเร็วมากจึงเป็นเพียงการซ้อมที่ให้ภาพลักษณ์เชิงสัญลักษณ์มากกว่า อีกแง่หนึ่งผู้สังเกตการณ์บางคนเชื่อว่านี่อาจเป็นสัญญาณว่ากัมพูชากำลังพยายามพัฒนาแนวทางการป้องกันภัยทางอากาศของตนเอง เนื่องจากในช่วงหลายปีที่ผ่านมา หลายประเทศในภูมิภาคได้เสริมกำลังทางอากาศและระบบป้องกันภัยทางอากาศอย่างต่อเนื่อง ไทยเองก็มีแผนในการจัดหาเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่มาทดแทน F-16 ที่ใช้งานมานาน ซึ่งข่าวนี้อาจทำให้กัมพูชาเกิดแรงกดดันทางจิตวิทยาและต้องการแสดงว่าตนก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ สิ่งที่น่าสนใจคือปฏิกิริยาของประชาชนทั้งสองประเทศ หลังคลิปเผยแพร่ออกมาชาวกัมพูชาหลายคนคอมเมนต์ชื่นชมกองทัพของตนว่าแข็งแกร่งและพร้อมปกป้องประเทศ ในขณะที่ชาวไทยจำนวนไม่น้อยกลับมองว่าเป็นเรื่องน่าขำ เพราะปืนกลไม่สามารถทำอะไรเครื่องบินรบสมัยใหม่ได้จริง อย่างไรก็ตามก็มีชาวไทยอีกกลุ่มหนึ่งที่เรียกร้องให้รัฐบาลไทยเร่งเสริมความแข็งแกร่งทางการป้องกัน เพราะมองว่าเหตุการณ์เช่นนี้อาจเป็นสัญญาณของความตึงเครียดในอนาคต ในเชิงการทูตผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้ทั้งสองฝ่ายใช้ช่องทางการสื่อสารทางการทูตเพื่อหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดที่อาจนำไปสู่ความขัดแย้ง โดยเฉพาะเมื่อภูมิภาคนี้มีประวัติความขัดแย้งทางชายแดนมานาน หากไม่มีการจัดการที่เหมาะสมการกระทำเล็กๆ เช่นการโชว์คลิปซ้อมยิงปืนอาจกลายเป็นชนวนของความตึงเครียดครั้งใหม่ได้ง่าย สำหรับสื่อไทยเองก็มีบทบาทสำคัญในการนำเสนอข่าวโดยหลีกเลี่ยงการปลุกกระแสชาตินิยมเกินความจำเป็น เพื่อไม่ให้ประชาชนเกิดความเข้าใจผิดว่ามีภัยคุกคามใกล้ตัวมากกว่าความเป็นจริง ขณะเดียวกันก็ต้องรายงานอย่างตรงไปตรงมาเพื่อให้ประชาชนตระหนักถึงความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นจริง ในอนาคตมีความเป็นไปได้ว่ากัมพูชาอาจพยายามจัดหายุทโธปกรณ์ที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น เช่นระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบเคลื่อนที่ หรือแม้กระทั่งอาวุธปล่อยนำวิถีพื้นสู่อากาศ เพื่อตอบสนองต่อการพัฒนาอากาศยานของประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งจะทำให้สมดุลกำลังทางทหารในภูมิภาคเปลี่ยนไป และอาจต้องมีการเจรจาความมั่นคงระดับภูมิภาคมากขึ้น